ได้ข่าวว่ามีร้านอาหารเจมาเปิดใหม่ที่มาบุญครองอีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านนี้นี่เองนะครับ คุณเชิญนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมเคยไปทานตอนอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ สาขาในกรุงเทพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลองมาดูว่าพอมาเปิดที่มาบุญครองโตคิวชั้นหกโซน บี สี่ แล้วเนี่ย รสชาติจะยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะไปกันเลยครับ มีแบบเป็นเซตด้วยนะครับ เซตเมนูหนึ่งเซตเมนูสองเซตเมนูสามนะครับ แล้วก็มีเป็นกลุ่มของ สลัดนะครับ appetizer นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็น single dish นะครับ อาหารจานเดียวรวมถึง ซุปแกงๆต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมี โอ้เมนูเยอะจริงๆ chef recommend นะครับ เมนูแนะนำของที่นี่นะครับ ก็มีทั้งของทานเล่นแล้วก็ของกินหนักๆเลยนะครับ ก็ ยำส้มโอปอเปี๊ยะสดนะครับ ส้มตำไทยข้าวซอยสปาเกตตี้นะครับ หอยทอด โอ้อีกแผ่นหนึ่งล่ะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เป็นเซตเมนูนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ว่าจะทานอะไรดี แต่ดูจากตู้แล้วเนี่ย สลัดน่าทานมากนะครับ สั่งอาหารด้วยครับ ข้าวซอย หอยทอด สลัดแขก แล้วก็เมี่ยงครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะครับ ว่าหน้าตาสวยเหมือนกับสาขาอื่นๆไหม แล้วก็รสชาติอร่อยเหมือนกับสาขาอื่นหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะผิดหวังครับ เมนูอาหารทั้งหมดที่เราสั่งไปนะครับ ใช้เวลารอไม่นานนะครับ เพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ วันนี้สั่งไป สี่ อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือหอยทอดเจนะครับผมก็ทำมาจากเห็ดนะครับผม แล้วก็ถัดไปนะครับ เป็นเมี่ยงตะไคร้ใบชะพลูนะครับ จัดจานมาสวยงามนะครับ และเมนูนี้นะครับ ผักฟูๆของเราก็คือสลัดแขกนั่นเองนะครับผม และอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้ของเรานะครับ ก็เป็นข้าวซอยนะครับ ลองมาดูราคากันนะครับผม ข้าวซอยของเราชามนี้นะครับ หกสิบห้า บาท ถือว่าราคาใช้ได้นะครับ ไม่แพงเลยนะครับ หอยทอดครับ หอยทอดเจ เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็เมี่ยงตะไคร้ หกสิบห้า บาท สลัดแขก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ้าว สลัดแพงที่สุดแฮะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีบีทรูทด้วยนะครับผม มื้อนี้ สี่ อย่างรวมกัน สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอิ่มที่ราคาไม่แพงถ้ามากับเพื่อนๆนะครับ สองคน สามคนก็ว่าไปนะครับผม อ๋อ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณเชิญที่ทำให้ได้นะครับ ก็คือว่าเราเป็นมังสวิรัติหรือว่าเราทานเจไม่ใส่หอมกระเทียมก็สามารถแจ้งให้กับเขาได้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ทานหอมกระเทียมเขาก็ไม่ใส่หอมกระเทียมให้นะครับ คราวนี้เราลองมาดูรสชาติกันนะครับ ว่าคุณเชิญสาขามาบุญครองตรงนี้นะครับ จะเหมือนกับคุณเชิญสาขาอื่นๆหรือเปล่านะครับ เริ่มจากหอยทอดครับ อือหือกรอบ นะครับ โอ้คิดว่าน่าจะอร่อยแน่นอน ลองทานแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะครับ อันนี้ก็ขอบๆเนี่ยก็น่าจะกรอบใช้ได้นะฮะ อือหือ ไม่ผิดหวัง อยากให้ได้ยินเสียงกรอบที่เคี้ยวเข้าไปเมื่อสักครู่มากเลยนะฮะสลัดแขกครับสลัดแขกดูจากความสดของผักแล้วเนี่ยคิดว่าผักน่าจะสดมากนะฮะขอลองชิมจากน้ำสลัดก่อนที่จะราดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดแขกนะครับ ถ้าเป็นสูตรทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เจนะครับ แต่ร้านนี้ก็เป็นสูตรเจนะครับ อืมหวานหอมนะครับ มีความอร่อยของถั่วนะครับ ขออนุญาตราดน้ำสลัดเลยแล้วกันนะครับ เราราดกันแบบจังๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็น้ำสลัดของเราทานกับเต้าหู้ดีกว่านะครับ อันนี้ แล้วข้างๆนี้น่าจะเป็น มันมั้งนะครับ อร่อยมาก รสชาติไม่ผิดหวังนะครับ ถัดไปลองมาชิมอันนี้กันดีกว่านะครับข้าวซอย ให้ดูว่าข้างใต้มีอะไรมั่งนะฮะ อืมก็เป็นเส้นนะครับ คิดว่ายังไม่ต้องปรุงก่อนนะครับ ก็ชิมรสชาติก่อนนะฮะ ออกเผ็ดนิดๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบทานเผ็ดก็สามารถเพิ่มพริกเพิ่มมะนาวได้นะครับ กลมกล่อมครับ รสชาติกลมกล่อม ขอเส้นหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ วันนี้หิวมากเลย โอเค พร้อมเส้นแล้วนะครับ ลวกเส้นกำลังได้ที่นะครับ สุดท้ายสุดท้าย อันนี้ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับ เมี่ยงตะไคร้ใบชะพลูของเรานะครับ ก็เป็นใบชะพลูสดๆนะครับห่อมากับไส้นะครับ ตะไคร้เมี่ยงต่างๆ เออ มันจะเป็นคำโตเกินไปแล้วกันนะครับปิดปาก อืม อืม อร่อยมากๆครับ ก็ ขอขออนุญาตไปเคี้ยวก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับคุณเชิญสาขานี้นะครับผมก็เป็นว่าถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็ลองแวะมาชิมกันดูได้นะครับ มาบุญครองโตคิวชั้นหกนะครับ คุณเชิญมังสวิรัติบูธ บี สี่ นะครับผม ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe like and share เพจมังสวิรัติและ Channel มังสวิรัติของพวกเราด้วยนะครับ